สวัสดีครับ สวัสดีสมาชิก ช่องวัดใหม่ชัยชนะทุกคนนะครับ วันนี้ ผมจะพาชมพาเที่ยว เบิ่งสิ่งปลูกสร้างที่อยู่ในวัดของเรานะครับ เที่ยวชมว่าเพิ่นได้สร้างได้เฮ็ดหยังแหน่ เห็นอยู่นี่ก็ คือห้องน้ำที่สร้างใหม่นะครับ กับศาลาหอฉัน สร้างประจำวัด ฟังฟังสร้างมือหนึ่งได้ครับเนี่ย นี่ครับสิ่งก่อสร้างที่พระอาจารย์กำลังสร้างมา เสาสิบห้าต้นครับ ศาลาหอฉันเลยนะ สี่สองแปด ศูนย์สามเก้า เก้าเจ็ด เจ็ดแปด หรืออีกบัญชีหนึ่งนะครับ สามสี่หก สี่แปดหนึ่ง เก้าสามห้าสองนะครับ สำหรับญาติธรรมที่จะ ร่วมทำบุญนะครับ โอนผ่านเลขบัญชีได้นะครับ ร่วม สร้างศาลาหอฉัน สร้างห้องน้ำ ที่พระจันทร์ กำลังสร้างนะครับ เดี๋ยวมื้อนี้ผมสิ ไปขอความเมตตาจากพระอาจารย์ มื้อนี้มีมี เลขลาวเนาะครับเนาะ ฝากกดติดตามช่องวัดใหม่ ชัยชนะด้วยนะครับ สวัสดีครับ